สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลำยอง Story นะคะ อยู่ริมชายหาดกระทิงลายค่ะ มุมนี้นะคะ บรรยากาศคือดีมากๆ แล้วก็เป็นชายหาดที่ ติดกับ เอ่อมีทะเลแล้วก็มีที่จอดรถข้างหลังเลยนะคะนี่ข้างหลังป้ายที่จอดรถเยอะมาก ถ้าใครมาพัทยานะคะ อยากหามุมนั่งกินชิลๆเนี่ยมาที่ชายหาดกระทิงลายได้ สามารถ search หาจาก จี พี เอส ได้เลยนะคะ ที่พัทยาก็จะมีหลากหลายมุมเนาะแต่ว่าที่นี่ก็ไม่สามารถเล่นน้ำได้ เดี๋ยวฝ้ายถ่ายบริเวณน้ำก่อนว่าโคลนเยอะมาก ตอนนี้นะคะก็หกโมงเย็นแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะ สวยมาก นี่นะคะก็จะอยู่ออกจากนอกเมือง ถ้าเกิดใครที่มาพัทยาแล้วไม่อยากเข้าไปในเมืองนะ สามารถมาที่นี่ได้ดูคนนะคะ สุดลูกหูลูกลูกตาเลย แต่ว่าเมื่อก่อนนะ ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แบบ คนเยอะมากๆ เพราะว่ามันสะดวกค่ะ มีร้านอาหาร มีร้านขายของนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถแบบพอจอดรถปุ๊บ กางโต๊ะนั่งได้เลยเนี่ย ก็จะมาชิลๆกันตรงนี้นะคะ พิกัดหาง่ายค่ะ สามารถหาจาก จี พี เอส ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นไฟในเมือง ถ้าตอนที่มีงานพลุนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลย คนก็เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่างานพลุอะเราสามารถเห็นตรงนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ชัดกว่าในเมืองอีกนะ เสียดายอย่างเดียวนะคะ ที่นี่เล่นน้ำไม่ได้ เด็กๆมาก็จะผิดหวังหน่อยเนาะ บริเวณนี้เป็นโคลนทั้งนั้นเลยนะคะ โน่นคนยืนอยู่ไกลๆประมาณ ไกลมากอะ ไกลแบบเป็นร้อยเมตรเลยค่ะ ก็ยังแค่หัวเข่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งมุมจอดรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้าวันไหนที่รถเยอะๆเนี่ยมีมุมจอดรถที่จอดรถก็ราคา สี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูนะว่ามีตลาดด้วย เอ่อโซนข้างๆนะคะ จะมีเป็นตลาด มีลูกชิ้นทอด มีส้มตำ มี เอ่อ หลายๆอย่างนะ มีเครื่องดื่มขายด้วย ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ติด ซื้ออะไรมาเนี่ย สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็มาแนะนำมุมนั่งชิลอีกมุมนึง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการมานั่งสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือว่าพาลูกมาเล่นทรายนะคะ แต่ว่าตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้นะ ยังไงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงฝ้ายฝากกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ